ดูกะลาเนี่ยเพื่อน ตาลกะลาแข็งเป็นแบบนี้ มีลูกแต่ลูกร่วงขึ้นแต่งนั้นน่ะ ขึ้นแต่งเพื่อไม่ให้ลูก ร่วง ขึ้นแบบไม่ให้ลูกแต่งร่วงไง ก็ได้ออกลูกดกๆลูกไม่ร่วง พอ นี่100ถุงเนี้ย แถมถุงโน้น มีหัวด้วยมีร้อน อ่อนด้วยแตกแมวนะถุงนั้นไง นี่100ไม่แพงครับผม